อย่างเช่นอันนี้นะครับที่เราทำการก่อสร้างไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราใช้วิธีการก่อสร้างประเภทที่1เนาะก็คือการสร้างรั้วอยู่ในพื้นที่ของเรานั่นเอง หลังจากทำการติดตั้งเสาเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการก่อในส่วนของผนังนะครับ ซึ่งเราใช้เป็นอิฐบล็อกในการก่อนะครับ ก็คือการก่อสลับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ คนเนี่ยไม่รู้กฎหมายนะครับ ไม่รู้กฎของการสร้างรั้วนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายแทบจะครอบคลุมเลยก็ว่าได้เนาะนะครับ ใครที่จะสร้างรั้วนะครับ ต้องดูคลิปนี้เลย สวัสดีครับ อยู่กับผมธินกรจาก NEO PRO BUILD ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการโกสุมร่วมใจ 37 นะครับ ก็ต้องบอกว่าโครงการไซต์งานนี้นะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับคุณลูกค้าเราเนี่ยได้ทำการติดต่อให้เรามาทำการติดตั้งในส่วนของรั้วนะครับ ซึ่งรั้วเนี่ยเราได้ทำการก่อสร้างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คืออยู่ด้านหลังผมเลยนะครับในส่วนของตัวรั้วนะครับก็จะยาวไปด้านนู้นเลยนะครับ ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 32 เมตรนะครับครับก็ต้องบอกว่าโครงการไซต์งานนี้นะครับคุณลูกค้าเนี่ยให้เรามาทำการติดตั้งในส่วนของรั้วนะครับ ก่อนที่จะทำการก่อสร้างบ้านพักอาศัย 2 ชั้นนะครับ ก็ได้ทำการก่อสร้างรั้วเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 32 เมตรนะครับ ก็คือบริเวณด้านนี้เลย ยาวไปถึงด้านนู้นนะครับ อยู่ที่ 20 เมตรนะครับ แล้วก็จากมุมด้านนู้นนะครับ ไปหามุมด้านนู้นเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ คุณลูกค้าแจ้งว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราทำการติดตั้งรั้วนะครับ ไปเชื่อมกับของเดิมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทุบรั้วตรงกลางนะครับที่อยู่ด้านนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือรั้วที่ตัวบ้านเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของคุณลูกค้านะครับได้ซื้อบ้านหลังนี้ไว้นะครับ ในส่วนของคุณลูกค้านะครับต้องการที่จะขยายพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านนะครับ โดยการที่ให้เราเนี่ยรื้อในส่วนของรั้วบริเวณตรงกลางเนี่ยออกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะขยายในส่วนของบ้านพักอาศัยเนี่ยให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนกับสร้างบริเวณตรงนี้อีกหลังหนึ่งนะครับ ขนาด 2 ชั้นนะครับเดี๋ยวถึงขั้นตอนนั้นนะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับครับซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับ ผมเนี่ยตั้งใจที่จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูในส่วนของรั้วที่เราทำการก่อสร้างไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการก่อสร้างรั้วแบบถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราเนี่ยมีแผนการดำเนินงานเนี่ยอย่างไรบ้าง แล้วก็EP ที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยได้อธิบายเป็นช็อตๆไปนะครับ ก็คือในเรื่องของการดูแนวหมุดที่ดิน ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยได้ทำ EP ย่อยๆ ไว้นะครับ เพื่อต้องการให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจว่าการที่จะสร้างรั้วทั้งทีนะครับ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่มีการทะเลาะกันกับเพื่อนบ้านเขาทำยังไง แล้วก็ได้อธิบายว่าการดูหมุดเขตที่ดินนะครับ แล้วก็การติดตั้งในส่วนของรั้วนะครับว่าต้องติดตั้งอยู่ในส่วนไหนถึงจะถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูในส่วนของรั้วเราก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของรั้วที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเนี่ยนะครับก็เป็นรั้ว ที่มีความสูงอยู่ที่ 2 เมตรนะครับก็เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ผนังเนี่ยได้ทำการก่ออิฐฉาบปูนนะครับก็เหมือนรั้วคอนกรีตทั่วไปเนาะแต่ในส่วนของ detail รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะก่อนที่จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยได้ทำการทำงานฐานรากนะครับทำโครงสร้างของรั้วขึ้นมานะครับก่อนที่จะมีการก่ออิฐนะครับก็หลายขั้นตอนนะครับก่อนที่จะมีหน้าตาสวยงามประมาณนี้นะครับก็มีขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างเยอะแยะเลยนะครับครับในส่วนของวันนี้นะครับผมก็อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูหน้างานของเรานะครับว่ารั้วที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมีหน้าตาเรียบหรูสวยงามแบบนี้นะครับมี detail อะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะครับก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยครับไปดูในส่วนของรั้วที่เราทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอพูดในส่วนของการก่อสร้างรั้วนะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับต้องบอกว่ารั้วนะครับแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆเลยนะครับก็คือการสร้างรั้วติดกับถนนสาธารณะหรือพื้นที่สาธารณะนะครับกับอีกแบบนึงนะครับสร้างรั้วติดกับเพื่อนบ้านเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของประเภทแรกกันก่อนเลยนะครับก่อนที่เราจะสร้างบ้านนะครับเราจะต้องหาหมุดเขตที่ดินก่อนนะกรณีที่เราทำรั้วในพื้นที่ด้านนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการสร้างรั้วก่อนที่จะทำบ้านพักอาศัยนะครับอันดับแรกเลยเราจะต้องทำการหาหมุดเขตที่ดินก่อนนะครับหมุดเขตที่ดินคืออะไรเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับในพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหมุดเขตที่ดินก็จะอยู่ตามมุมนะครับหรือถ้าไม่มีนะครับเราจะต้องแจ้งทางกรมที่ดินให้กรมที่ดินเนี่ยเข้ามารังวัดพื้นที่ของเรานะครับเพื่อจะวางหมุดเขตที่ดินให้กับเรานะครับหมุดเขตที่ดินมีความสำคัญยังไงนะครับหมุดเขตที่ดินเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยจะต้องทำการก่อสร้างเนี่ยห้ามเลยล้ำไปในเพื่อนบ้านนะครับไม่งั้นแล้วนะครับจะผิดกฎหมายนะหลักๆแล้วที่ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบเจอนะครับการก่อสร้างรั้วเนี่ยแล้วก็มีปัญหากันนะครับมีการทะเลาะกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือการสร้างรั้วล้ำในเขตที่ดินของเพื่อนบ้านก็อีกแบบนึงนะครับก็คือการสร้างรั้วเกินความสูงที่กฎหมายกำหนดส่วนใหญ่แล้วนะครับคนเนี่ยไม่รู้กฎหมายนะครับไม่รู้กฎของการสร้างรั้วนะครับว่าเขาทำกันยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายแทบจะครอบคลุมเลยก็ว่าได้เนาะนะครับใครที่จะสร้างรั้วนะครับต้องดูคลิปนี้เลยอันดับแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเราได้ทำการวางหมุดหาหมุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพอเจอหมุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าจะมี2แบบนะรั้วก็คือมี2แบบก็คือการสร้างรั้วติดกับถนนสาธารณะนะครับกับการสร้างรั้วติดกับเพื่อนบ้านนะครับถนนสาธารณะเป็นยังไงนะครับมาดูด้านนี้ครับ ในส่วนของพื้นที่ด้านนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ก็คือถนนสาธารณะนะครับอันนี้คือพื้นที่ของเราซึ่งต้องบอกว่าเราจะสร้างรั้วติดกับถนนสาธารณะเนี่ยนะครับเราจะต้องสร้างรั้วเนี่ยห้ามมีส่วนหนึ่งส่วนใดล้ำไปในเขตของถนนสาธารณะโดยเด็ดขาดนะครับก็คือหมุดที่เราอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นหมุดที่ลักษณะคือกลมๆนะครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ8เซนไอ้หมุดตัวนี้แหละนะครับเราจะต้องทำการสร้างครับห้ามล้ำนะครับห้ามล้ำเลยนะ keyword นี้นะครับสำคัญมากนะครับคือการสร้างรั้วเนี่ยห้ามล้ำนะครับหมุดเขตที่ดินเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านบนของรั้วนะครับหรือว่าด้านล่างของรั้วก็คืองานฐานรากนั่นเองนะครับห้ามล้ำเลยนะอันนี้สำคัญมากนะการสร้างรั้วส่วนใหญ่ที่ติดกับถนนสาธารณะเนี่ยก็จะมี option เดียวเลยก็คือการสร้างรั้วแบบชนิดโครงสร้างตีนเป็ดนะตีนเป็ดเป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูก็คืออันนี้ส่วนของฐานรากนะครับก็จะอยู่ในพื้นที่เรา ในส่วนของตั้งแต่ด้านบนสุดเลยนะครับด้านบนสุดเลยไปถึงด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราทั้งหมดนะจะไม่มีส่วนหนึ่งส่วนใดล้ำไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของประเภทที่2นะครับประเภทที่2ก็คืออย่างด้านนี้เลยอันนี้คือพื้นที่ของเรานะครับอันนี้คือพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับฝั่งนู้นนะเราสามารถทำรั้วเนี่ยนะครับได้2วิธีนะครับวิธีแรกคือการสร้างรั้วอยู่ในเขตพื้นที่ของเราเลยนะครับก็คือหมุดอยู่ตรงกลางนะครับหมุดเนี่ยจะมีอยู่ตามแนวเขตที่ดินอยู่แล้วอย่างที่ผมอธิบายฟังนะครับคือหมุดอยู่ตรงกลางเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องสร้างรั้วนะครับห้ามล้ำกึ่งกลางของหมุดนะครับก็คือเวลาก่อสร้างจริงนะผมแนะนำว่าเราเนี่ยควรสร้างรั้วเนี่ยครับให้อยู่ขอบด้านในของหมุดนะเวลาสร้างจริงแล้วเนี่ยจะได้ทำงานง่ายนะครับก็คือถ้าเกิดทำผิดพลาดอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะไม่ล้ำไปเกินกึ่งกลางของหมุดเขตที่ดินเพื่อนบ้านก็จะมาสร้างอีกข้างหนึ่งอันนี้คือหมุดเขตที่ดินนะเดี๋ยวผมสมมุติให้ดูเดี๋ยวผม <laughs> เอาตลับเมตรนี่เลยนะ อันนี้คือสมมติว่าหมุดเขตที่ดินนะครับวิธีแรกนะครับวิธีแรกคือการสร้างรั้วอยู่ในเขตพื้นที่เรานะครับเราเนี่ยจะทำการก่อสร้างนะครับห้ามล้ำกึ่งกลางของหมุดนะครับก็คือสร้างอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับผมแนะนำนะครับว่าเราจะสร้างในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยให้สร้างอยู่ในขอบในของหมุดเพราะเวลาเราก่อสร้างจริงแล้วเนี่ยมันทำงานยากนะครับถ้าเกิดเรากึ่งกลางไปเนี่ยนะครับมีโอกาสสูงในส่วนของงานโครงสร้างเราเนี่ยล้ำไปพื้นที่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยควรก่อสร้างขอบด้านในของหมุดถ้าเกิดเราก่อสร้างลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้รั้วเดียวกับเราได้นะครับกรณีนี้นะครับเพื่อนบ้านนะครับก็จะต้องสร้างรั้วของตัวเองนะครับจะไม่สามารถใช้รั้วในส่วนของรั้วที่เราสร้างไปได้นะครับกรณีที่เพื่อนบ้านสร้างนะครับเพื่อนบ้านก็จะสร้างขอบด้านนอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีแกลบตรงกลางนะครับอันนี้วิธีแรกนะครับวิธีแรกการสร้างรั้วอยู่ในพื้นที่ของเรานะครับกรณีที่ทำรั้วชิดกับเพื่อนบ้านนะกับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการสร้างรั้วร่วมนะครับหลายคนหลายท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีว่าการสร้างรั้วร่วมเนี่ยก็คือการที่หา center นะครับหากึ่งกลางของหมุดเขตที่ดินได้แล้วเนี่ยเราก็จะสร้างรั้วเนี่ยค่อมหมุดไปเลยนะครับกึ่งกลางของรั้วนะครับก็จะอยู่กึ่งกลางของหมุดพอดีเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของรั้วเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ของเราส่วนหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งก็ว่าได้เนาะนะครับแล้วก็อยู่กับเพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรั้วเนี่ยก็จะต้องรักษาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับต่างคนต่างรักษารั้วนะครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งก็อยู่ในรั้วของเรานะครับอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ในรั้วของเพื่อนบ้านประมาณนี้อย่างเช่นอันนี้นะครับที่เราทำการก่อสร้างไปนะครับก็ต้องบอกว่าเราใช้วิธีการก่อสร้างประเภทที่1เนาะก็คือการสร้างรั้วอยู่ในพื้นที่ของเรานั่นเองประมาณนี้นะครับในส่วนของพื้นที่ด้านนี้นะครับก็อธิบายไปในส่วนของกฎหมายนะครับที่ถูกต้องนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันนะครับ จบไปแล้วนะครับวิธีการสร้างรั้วมีด้วยกัน2ประเภทประเภทแรกนะครับก็คือการสร้างรั้วติดกับถนนสาธารณะนะครับอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือการสร้างรั้วติดกับเพื่อนบ้านการสร้างรั้วติดกับเพื่อนบ้านนะครับก็มี2วิธีด้วยกันนะครับก็คือการสร้างรั้วอยู่ในเขตพื้นที่เรานะครับกับอีกวิธีหนึ่งก็คือสร้างรั้วร่วมนั่นเอง แล้วก็หลายคนหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าเราจะสร้างรั้วนะครับหลายคนหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าเราจะสร้างรั้วทั้งทีเนี่ยเราควรสร้างรั้วสูงเท่าไหร่นะครับตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะครับเราควรสร้างรั้วสูงไม่เกิน3เมตรนะครับกรณีที่เราจะสร้างรั้วเกิน3เมตรนะครับก็คือสมมติว่าเราจะสร้างรั้วของเราเนี่ยให้รั้วสูง3เมตร50นะครับเราจะต้องทำยังไงนะครับแบบนี้นะครับกฎหมายบอกว่าถ้าเกิดเราจะสร้างรั้วสูงเกิน3เมตรนะครับเราจะต้องล่นระยะตามความสูงของรั้วอย่างเช่นเราจะสร้างรั้ว3เมตร50เราก็จะต้องล่นจากแนวหมุดเขตนะครับที่ติดกับถนนสาธารณะเนี่ยเข้าไปเนี่ย3เมตร50นะครับก็คือเข้ามาเนี่ย3เมตร50ก็คืออยู่ประมาณผมว่าน่าจะประมาณแถวๆนี้นะครับแล้วก็สร้างรั้วขึ้นไป3เมตร50 4เมตรได้ไหมครับถ้าเกิด4เมตรก็สามารถสร้างได้ครับก็คือล่นจากแนวหมุดเขตที่ติดกับสาธารณะนะครับเข้ามา4เมตรนะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยแล้วก็รั้วเราเนี่ยสูง4เมตรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพื้นที่ที่อยู่หน้ารั้วเราเนี่ยนะครับก็เป็นพื้นที่ของเรานั่นแหละแต่ว่าเราก็เสียพื้นที่ไปให้กับบริเวณด้านนอกรั้วเราเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นแล้วส่วนใหญ่คนก็จะสร้างรั้วสูงไม่เกิน3เมตรกันนะครับประมาณนี้นะครับก็เคลียร์ไปแทบทั้งหมดแล้วนะครับก็ในส่วนของรั้วก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับคนเนี่ยจะทำผิดกฎหมายกันสาเหตุหลักๆนะครับก็จะมีด้วยกัน2สาเหตุที่คนส่วนใหญ่เนี่ยทำการก่อสร้างไปแล้วนะครับ ผิดกฎหมายนะครับก็คือการสร้างรั้วเนี่ยล้ำไปในพื้นที่ของเพื่อนบ้านแล้วก็ทำการสร้างรั้วสูงเกินกฎหมายกำหนดเนาะนะครับประมาณนี้รั้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับยาวไปถึงด้านนู้นนะครับเป็นรั้วที่เราได้ทำการก่อสร้างเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าเราเริ่มตั้งแต่งานฐานรากเลยนะครับเราใช้เสาเข็มไมโครไพล์ในการกดนะครับจริงๆแล้วใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมก็ได้นะแต่ไซต์งานนี้ลงเป็นเข็มไมโครไพล์เลยจำนวน2ต้นนะครับแล้วก็ทำฐานรากก็คือมีขนาด footing อยู่ที่60x 80นะครับเป็นฐานรากแบบตีนเป็ดนะครับหลังจากนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ทำการเท footing แล้วก็เทคานคานคือตัวไหนนะครับคานของรั้วคือด้านนี้เลยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นเส้นที่เราทำการขีดแยกจอยไว้นะครับก็คือถ้าเกิดในส่วนของรั้วนะครับมีการ crack ในส่วนของรอยต่อนะครับไอ้เส้นที่เราทำการขีดไว้เนี่ยนะครับมีประโยชน์มากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีการแตกหรือการแยกกันนะครับในส่วนของบริเวณเสากับผนังนะครับหรือคานกับผนังนั่นเองนะครับอันนี้เราก็ทำการกรีดร่องหรือเซาะร่องไว้นะครับอันนี้ก็คือคานนะครับอันนี้คือเสานะครับแล้วก็อันนี้คือผนังในส่วนของรั้วนะครับมีความสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการเทคานเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการติดตั้งในส่วนของเสานะครับเสาที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็จะเป็นเสาขนาด20x 20 เซนนะครับจริงๆแล้วเสาเนี่ยเราสามารถติดตั้งขนาดแค่15x 15ก็ได้นะครับแต่ว่าแบบที่เราดีไซน์ไว้เนี่ยก็จะอยู่ขนาด20x 20เนาะนะครับแล้วก็หลังจากทำการติดตั้งเสาเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการก่อในส่วนของผนังนะครับซึ่งเราใช้เป็นอิฐบล็อกในการก่อนะครับก็คือการก่อสลับอิฐบล็อกคืออะไรเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูติดตั้งเสาเสร็จนะครับแล้วก็ทำการก่อเสร็จก็ทำทับหลังนะครับทับหลังคืออะไรก็คือตัวนี้เลย ที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ ซึ่งทับหลังเนี่ยเราทำอยู่ที่ขนาด 10 เซนนะครับยาวไปด้านนู้นเลยทำทับหลังเพื่อต้องการให้ในส่วนของผนังที่เราทำการก่อไปเนี่ยนะครับยึดกับทับหลังเรานะครับ แล้วก็ทับหลังเราเนี่ยก็จะไปยึดกับหัวเสานะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเนาะในส่วนของเสากับผนังนะครับ เราก็ใส่ตะแกรงกรงไก่ขนาด 4 หุนนะครับ ได้ทำการตีปิดไปเรียบร้อยเลยนะครับ ตีปิดยาวไปเลยนะครับ เพื่อต้องการป้องกันการแตกร้าวส่วนใหญ่แล้วผนังกับเสาเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เกิดการแตกร้าวค่อนข้างมากค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่มาเชื่อมต่อกันระหว่างคอนกรีตที่เทกับคอนกรีตที่เราทำการฉาบเป็นการเชื่อมต่อกันระหว่างคอนกรีตที่เราเทกับผิวปูนที่เราฉาบไปนะครับ ส่วนนี้แหละจะมีการแตกร้าวบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการตีตะแกรงกรงไก่ลงไปก็หลักๆแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคำหลายคนหลายท่านนะครับสงสัยนะครับว่า Neo ทำไมทำหลายอย่างจังนะครับ จริงๆแล้วนะครับ NEO PRO BUILD เนี่ยนะครับรับตั้งแต่ในส่วนของงานฐานรากนะครับ งานก่อสร้างนะครับ งานติดตั้งรั้วนะครับ หรือว่างานต่อเติมก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถทำได้หมดเลยนะครับ Neo เนี่ยทำงานก่อสร้างต่อเติมนะครับเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าทำอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ งานก่อสร้างต่อเติมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เราเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับ หลายคนหลายท่านอยากทราบว่าเราจะทำการก่อสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า Neo เนี่ยจบครบในที่เดียวเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ในส่วนของรั้วก็อธิบายไปแทบทั้งหมดแล้วนะครับ พื้นที่ด้านนี้นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยหลังจากที่เราทำการก่อสร้างรั้วเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ให้แมคโครเนี่ยมาทำการปรับเกลี่ยพื้นที่ให้คุณลูกค้านะครับ เพื่อให้พื้นที่ที่เราทำการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความเรียบร้อยมากที่สุดนะก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเศษวัสดุก่อสร้างอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหินกองทราย เศษไม้นะครับไม้แบบไม้เละต่างๆนะครับกองเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะทำการส่งมอบงานให้กับคุณลูกค้าเนี่ยผมก็เลยทำการปรับเกลี่ยพื้นที่ให้หน้างานนะครับ ดูเรียบร้อยมากที่สุดนะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่เราทำการก่อสร้างไปนะครับ จะต้องจบให้เรียบร้อยมากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของโครงการก่อสร้างรั้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการก่อสร้างบ้านพักอาศัยนะครับ อย่างเคสนี้นะครับเป็นเคสที่เราสร้างรั้วก่อนสร้างบ้านนะครับการที่เราจะทำลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำการขออนุญาตนะครับ อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังว่าในส่วนของรั้วที่เราจะทำการก่อสร้างขึ้นมานะครับ ในส่วนของแนวที่ติดกับถนนสาธารณะเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีบ้านพักอาศัยแล้วเนี่ยส่วนใหญ่โครงการของบ้านพักอาศัยเนี่ยก็จะมีการสร้างรั้วอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรั้วกับบ้านเนี่ยนะครับจะขออนุญาตในใบเดียวกันนะครับ แต่ว่าอย่างนี้เรายังไม่ได้สร้างบ้าน เราต้องขออนุญาตในส่วนของแนวรั้วที่ติดกับสาธารณะก่อนนะครับ แต่ว่ากับเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็ขออนุญาตเพื่อนบ้านเราแทนนะครับว่าจะขออนุญาตทำการก่อสร้างรั้วครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอสรุปรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของโครงการสร้างรั้วนะครับสำหรับไซต์งานนี้นะครับก็เป็น case study นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีพื้นที่ของตัวเองนะครับ สามารถดูคลิปนี้ไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นความรู้นะครับติดตัวไปนะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ทำนะครับ อนาคตเราอาจจะมีการก่อสร้างนะครับ อนาคตอาจจะมีบ้านพักอาศัยเป็นของตัวเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีข้อแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็สามารถพิมพ์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ add ID Line มาที่ @neo88 นะครับหรือโทรมาได้ที่ 0959789354สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ